บริษัทนำเจริญนะครับเป็นบริษัทจำกัดเขาออกหุ้นสามัญจำหน่ายจำนวน 1,000 หุ้นนะครับมูลค่าหุ้นละ100 บาท แล้วก็ขายออกไปในราคาตามมูลค่านะครับขายได้หมดเลยนะครับในจำนวนหุ้นที่นำออกขาย ในระหว่างปีนั้นเขามีกำไรสุทธิ 7,000 บาทนะครับโดยรอบปีของเขาสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2553 นะครับ พอเขามีกำไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลในวันนั้นเลยนะครับ โดยประกาศจ่ายในอัตราหุ้นละ 3 บาท และเลยมาอีกไม่กี่วันนะครับก็คือวันที่ 17 สิงหาคมปี 53 ก็ได้มีการจ่ายเงินปันผลตามที่เคยประกาศเอาไว้นะครับ คำสั่งก็คือให้บันทึกรายการตอนที่ออกหุ้น โอนปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสมนะครับวันที่ประกาศจ่ายเงินปันผลและวันที่จ่ายเงินปันผลนะครับเรามาลง4รายการแรกกันก่อนเลยนะครับ รายการที่1ก็คือ ในวันที่1กรกฎาคม เขาขายหุ้นออกไปในราคาตามมูลค่านะครับดังนั้นเมื่อเขาขายเขาต้องได้รับเงินจึงเดบิตด้วยเงินสด เท่ากับจำนวนหุ้นนะครับก็คือ 1,000 หุ้น ราคาตามมูลค่าคือ10 บาทคูณกันก็คือ 100,000 บาท แล้วก็เครดิต หุ้นที่เขาออกนะครับเราทราบว่านะครับเป็นหุ้นสามัญนะครับจึงเครดิตด้วยหุ้น สามัญ 100,000 บาท ต่อไปนะครับ ตอนสิ้นปีก็คือวันที่30มิถุนายนของปี53สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีของเขานะครับ30มิยอ ปี53ให้ปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสม เราต้องเข้าใจว่าเวลากิจการมีกำไรเกิดขึ้นนั้นบัญชีกำไรขาดทุนจะต้องอยู่ทางด้านเครดิต เมื่อปิดมันก็ต้องเอาไปไว้ด้านเดบิตนะครับ ผมจึงเดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน เท่ากับ 7,000 นะครับตามยอดกำไรสุทธิที่เกิดขึ้น และเข้าบัญชีกำไรสะสมจึงเครดิตด้วยกำไร สะสม 7,000 หรือเราอาจจะมองอย่างนี้ก็ได้ว่า เราทราบว่าถ้าเกิดกำไรเนี่ย บัญชีกำไรสะสมจะต้องเพิ่มขึ้นและบัญชีกำไรสะสมเป็นบัญชีหมวด3หมวด3เวลาเพิ่มขึ้นก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตเราก็ใส่กำไรสะสมเครดิต 7,000 และเดบิตก็คือบัญชีกำไรขาดทุนโดยการเดาเอานะครับ ต่อไปวันที่30มิถุนายนเช่นกันเนี่ยก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผล เวลาประกาศจ่ายเงินผลแต่ยังไม่ได้จ่ายนะครับก็ต้องเครดิตด้วยหนี้สินเอาไว้ก่อน โดยหนี้สินที่เราตั้งเอาไว้ก็คือบัญชี เงินปันผล ค้างจ่าย เอาเงินปันผลค้างจ่ายตั้งไว้และจะจ่ายจากไหนจ่ายจากกำไรสะสมจึงเดบิตด้วยกำไรสะสม นะครับคราวนี้ต้องหายอดเงินละ จ่ายหุ้นละ3บาท จำนวนที่ออกขายไป 1,000 หุ้น คูณกันก็คือ 3,000 บาท หรืออาจจะกล่าวได้ว่า มีกำไร 7,000 นะครับจ่ายเงินปันผลไป 3,000 ดังนั้น เงินสุทธิจริงๆที่เหลืออยู่ในบัญชีกำไรสะสมก็เหลืออยู่แค่ 4,000 เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้อีกหนึ่งบัญชีที่โจทย์กำหนดให้เราบันทึกบัญชีก็คือ ให้ จ่ายเงินปันผลนะครับในวันที่ 17 สิงหาคม หลังจากที่เคยประกาศแล้ว 17 สิงหาให้จ่าย เมื่อจ่ายก็ต้องล้างหนี้สินออกไปนะครับจึงเดบิตด้วย เงินปันผล ค้างจาก ที่เคยตั้งเอาไว้ 3,000 และจ่ายเป็นเงินสดนะครับก็เครดิตด้วยเงินสด 3,000 นี่ก็คือการลงบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ4รายการแรกนะครับที่โจทย์บอกว่าให้บันทึกรายการ ต่อไปมาดูคำสั่งที่5นะครับว่าโจทย์ให้ทำอะไร คำสั่งที่5บอกว่าให้แสดงรายการ บัญชีทุนเรือนหุ้นบัญชีทุนเรือนหุ้นก็คือบัญชีหมวด3ของหุ้นที่นำออกขายนะครับ เราก็เปิดบัญชีแยกเพศทุนเรือนหุ้นกันนะครับ ทุนเรือนหุ้นตรงนี้ก็คือหุ้นสามัญ วันที่1กรกฎาคมเนี่ยได้มีการออกขายนะครับเราเครดิตหุ้นสามัญด้วยยอด 100,000 บาท นี่ก็คือบัญชีแยกเพศของบัญชีทุนเรือนหุ้นนะครับซึ่งเป็นหุ้นสามัญ ตามคำสั่งที่5นะครับที่โจทย์สั่ง ต่อไปคำสั่งที่6บอกว่าให้ทำงบดุลเฉพาะส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ตอนสิ้นปีก็คือ30มิถุนายนปี53นะครับ สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีของเขานะครับ เรามาทำงบดุลกันนะครับ การทำงบดุลก็เขียนชื่อบริษัทนะครับบริษัทนำเจริญ งบดุล วันที่จะทำก็คือวันที่30มิถุนายน 2553หัวข้อก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับสำหรับบริษัทจำกัด ส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือทุนเรือนหุ้นนะครับ ซึ่งก็คือหุ้นสามัญ มีมูลค่าเท่ากับ 100,000 บาท และหลังจากที่เราเนี่ยแบ่ง ผลกำไรที่เกิดขึ้น 7,000 นั้นเนี่ยไปให้กับการจ่ายเงินปันผลแล้วกำไรสะสมจะเหลือแค่เพียง 4,000 ซึ่งกำไรสะสม 4,000 นั้นก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของงบดุลด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ทุนเพิ่มนะครับ เท่ากับ 4,000 ดังนั้นบัญชีหมวด 3 จึงมีเท่ากับ 104,000 ครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับรวมมีเท่ากับ 104,000 ครับ ต่อไปนะครับคำสั่งสุดท้ายโจทย์บอกว่า ให้จัดทำงบกำไรสะสม เราก็มาจัดทำงบกำไรสะสมกัน งบกำไรสะสมนะครับหัวงบก็เขียนชื่อร้านนะครับบรรทัดที่2ก็คือ งบกำไรสะสม วันที่จะทำนะครับก็คือรอบระยะเวลา1ปี สำหรับ ระยะเวลา1ปี สิ้นสุด 30 มิถุนายน 2553 ต่อไปนะครับ กำไรสุทธินะครับ ปีนี้ ก็คือสิ้นรอบระยะเวลาปี 53 เนี่ยนะครับ มีกำไรสุทธิเท่ากับ 7,000 แต่ว่ากำไรสุทธินั้นถูกจ่ายเงินปันผลไปแล้วนะครับ หักเงินปันผล เอาออกไป 3,000 เมื่อมันเอาออกไป 3,000 ก็ใส่วงเล็บนะครับเป็นตัวหัก จะเหลือเท่ากับ 4,000 4,000 ก็คือ ยอดคงเหลือ ของกำไรสะสมณวันที่ 30 มิถุนายนปี 53 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องตรงกับในงบดุลในหัวข้อกำไรสะสมด้วยนะครับ